ศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกหนึ่งอย่างละกันเห็นวันก่อนพี่ปูเป้โอ้ร้องลิเกนะคะพี่ต๊อบก็ร้อง
เข้าไปรำก่อน เอ้ย ใช่
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งศิลปะนะคะ วัฒนธรรมอย่างลิเกที่อยู่ในมือคนรุ่นใหม่จะมีการพัฒนาต่อยอดอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
นาตะดนตรี มีเมื่อนาน เป็นศิลป์โบราณ ขวานทอง ปู่ย่าตายายได้นำร้อง เสนอสนองสุขสม มนต์เสน่ห์ลิเก เคยงามอย่าให้ตกต่ำใต้ ตม โตโต้ธนเดชโอภาสธัญกรนะครับผมก็ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับจบนิเทศศาสตร์มาแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นพระเอกลิเกนะครับอยู่คณะนิรันดร์อภิวรรณอัญชลีครับผม ถ้าถามว่าลิเกสำหรับโต้คืออะไรเนี่ยถ้าพูดในเชิงของวิชาการลิเกก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกแขนงหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับในมุมมองของโต้เนี่ยลิเกก็เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งที่ ใช้ไม่ได้ใช้แค่ทักษะไม่ได้ใช้แค่ความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าลิเกเนี่ยพูดได้เต็มปากเลยว่าใช้ความรักในการทำอาชีพนี้จริงๆตัวเองก็เป็นเป็นลิเกในยุคปัจจุบันเหมือนกันเนาะก็จริงๆลิเกเนี่ยในตอนนี้นะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายเลยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยลิเกเขาก็จะเน้นร้องเน้นรำก็คือด้วยความชอบของท่านผู้ชมสมัยนั้นอะไรเงี้ยแต่พอยุคปัจจุบันเปลี่ยนไปความชอบของคนก็เปลี่ยนไปเนาะทุกวันนี้เนี่ยก็คือเวลาแสดงก็ต้องหาเรื่องที่มันมีความสนุกสนานดำเนินเรื่องไวคนดูเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายและอีกอย่างหนึ่งที่ที่เปลี่ยนไปลิเกในสมัยก่อนเขาก็จะเป็นลิเกล้วนๆเลยเนาะแสดงทั้งคืนแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยลิเกจะมีสองรูปแบบก็คือเราจะมีการเล่นคอนเสิร์ตก่อนเล่นลิเกเพื่อเป็นการเหมือนเขาเรียกพูดง่ายๆคือเหมือนเรียกแขกอะไรอย่างเงี้ยเรียกคนเข้ามาดูก่อนอย่างสมมุติวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมามาเจอก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็มาดูดนตรีก่อนแล้วสุดท้ายพอเขาเขาได้ดูปุ๊บเขาเหมือนแบบเริ่มชอบเริ่มติดใจพอได้มาดูลิเกอีกก็รู้สึกว่าเฮ้ยลิเกสมัยนี้มันก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปด้วยมันก็เลยเหมือนเขาเรียกว่าขยายตลาดแหละให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจลิเกมากยิ่งขึ้นด้วยครับณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลิเกก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นเยอะแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นแต่ว่าโต้อยากให้ลิเกไปถึงจุดที่ ทุกคนที่พูดถึงประเทศไทยแล้วก็ นึกถึงความเป็นลิเกอยากให้ต่างชาติมาเที่ยวที่ไทยแล้วนอกจากนึกถึงโขนแล้วให้นึกถึงว่าเฮ้ยลิเกแล้วรู้ว่าลิเกคืออะไรไม่ใช่แค่รู้ว่าลิเกเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ดูไม่น่าเชื่อถือ
แต่พ่อจะต้องมาจัดการเอง ใครพ่อข้า
เริ่มแรกเลยเนี่ยคือครอบครัวทำมาหลายอย่างมากในช่วงนั้นเนี่ยคุณแม่ก็คือมีไปแสดงลิเกกับ คณะของญาติอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วพอพี่ชายเริ่มโตก็ไปแสดงกับเขาด้วยแล้วสุดท้ายก็เหมือนคุณพ่อเนี่ยเห็นแววว่าแบบพี่ชายเนี่ยชอบแล้วก็รักในความเป็นลิเกมากอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับคุณแม่ว่า เอาเงินทุนเนี่ยมามาตั้งคณะเป็นของตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
ธนพลโอภาสธัญกรนะครับชื่อเล่นชื่อต้อมครับ แล้วก็ฉายาในวงการลิเกนะครับชื่อพระเอกนิรันดร์อัญชลีครับคำว่าลิเกไม่ได้เชยเหมือนแต่ก่อน อย่าคิดว่าหันมาดูลิเกแล้วเดี๋ยวเพื่อนล้อ ลองหันมาดูลิเกปัจจุบันนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยแล้วนะครับไม่ได้เชยหรือโบราณเหมือนแต่ก่อนหรือดูยากเหมือนแต่ก่อนนะครับและลิเกเดี๋ยวนี้ก็ทันสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ลิเกหลายคณะมีการไลฟ์ทาง Facebook หลายคนอาจจะไม่สะดวกมาดูสถานที่จริงนะครับก็สามารถหาดูตามไลฟ์สดหรือตามช่องทาง YouTube ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ลิเกหลายๆคณะก็มีช่องทาง YouTube ของตัวเองยังไงฝากเยาวชนนะครับให้หันมาสนใจวัฒนธรรมไทยอย่างลิเกศิลปะพื้นบ้านเพื่อไม่ให้สูญหายไปในสังคมไทยของเราด้วยก็แล้วกันครับ ช่วยกันดำรง จงอนุรักษ์ พวกเรา ขอฝากสร้างฝัน ช่วยเชียร์ศิลป์ไทยให้ดัง ไปสถาน ขอ นมัสการ กราบก้ม โปรดจงเลื่อมใส อย่าคลายสิ้น อย่าปล่อยให้สิ้น เสื่อมโทรม
อย่างที่เห็นไปนะครับคุณผู้ชมครับว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ให้ความสนใจในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมกันมากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยก็รู้จักน้องโตโต้ธนเดชเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะที่ไม่ทิ้งของเก่า
ครับ อืม ครับ
คือเอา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 อะไรเก่าๆนี่แหละมา adapt ทำใหม่แ
ดัด
ค่ะ
ต่ทำในยุคทันสมัยแล้วทำให้รู้สึกว่าคนวัยเดียวกันรุ่นเดียวกันนั้นสนใจ
แปลงขึ้นมาครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องสืบสานแล้วก็สืบต่อเอาไว้ต่อไปนะฮะอะไรที่เป็นศิลปวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่เชยอีกต่อไปแล้ว
อืม
ครับ
นะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าปรับให้เข้ากับยุคสมัยเนี่ย มันก็สามารถต่อยอดไปในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ